ยมสยามทุกคนข้างล่างมีงานวัดนะครับ ส่วนเดี๋ยวตัวมิวเซียมเนี่ยเราขึ้นมาเนาะ เราขึ้นมาที่ชั้น3นะครับ แต่เหมือนเขาจะมีให้ลงทะเบียนนะเดี๋ยวถาม เจ้าหน้าที่ให้เดี๋ยวแวะถามเจ้าหน้าที่ให้นะทุกคน อาจารย์เนี่ยมีบรรยายอยู่ที่มิวเซียมสยามนะครับ ลง MRT สนามชัยนะ อาจารย์มีบรรยายตอน1 ทุ่มนะครับผมยังมีเวลาอีก20 นาทีที่อาจารย์ก่อน ที่อาจารย์จะขึ้นไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่จะขึ้นบรรยายนะครับ ดูทุกคนแบบว่า FC อาจารย์ เดี๋ยวเรา ไป เดินไป อันนี้เป็นเราอยู่กันที่มิวเซียมสยามนะทุกคนเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์เขาได้นะ แล้วก็นอกจากมีพิพิธภัณฑ์แล้วเขาก็มีงานวัดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ทำบุญไปที่ไลน์แอดสาธุนะทุกคน จะติดคำว่าทุกคนไหมเนี่ย ทำบุญไปที่ไลน์แอดสาธุนะครับ ตอนนี้อาจารย์เดินชมงานก่อนที่อาจารย์จะขึ้นบรรยายนะครับ มีบรรยายตอน1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะฮะมาเจอกันได้นะครับ ที่มิวเซียมสยาม1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับ ลง MRT สนามชัยนะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพมาได้มากันได้นะครับ มาเจอกันนะ แล้วก็ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวก็ดูไลฟ์เอานะครับ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นเลยตอนนี้ มันจะมีงานวัดอยู่นะครับ ตอนนี้อาจารย์เดินที่มิวเซียมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปพักที่ห้องรับรองก่อนนะครับ คนไม่ขึ้นเลย ก็ตามนั้นนะฮะ เดี๋ยวพี่หมี <laughs> เอาตามนี้แหละ ไม่ลงแล้ว ให้นั่งอยู่กันแค่นี้พอนะฮะ อ๋อใช่น่าจะใช่พี่ ตรงนี้ไม่มีใครมายุ่งอยู่แล้ว เดี๋ยว พี่เขาก็จะคุยงานกับอาจารย์นะครับ ตรงนี้
นะครับจากงานวันนี้ในธีมของงานวัดที่เรามองว่างานวัดเนี่ยมันมี ชิ้นส่วนทางด้านวัฒนธรรมเยอะแยะมากมายเลยที่เราเอามาเก็บแล้วก็ใช้สร้างการใหญ่ต่อยอดอาจจะเป็น เช่นการแต่งตัวหรือว่าวิธีต่างๆนะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือพระครับอาจารย์นี้ก็เลย อยากจะที่ผมไม่รู้ว่าจะถามยังไงดีแต่ว่าเพราะอาจารย์ก็เผยแผ่ธรรมะ เป็นประจำอยู่แล้วทีนี้มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะ เรามองงานวัดแล้วที่จะสะท้อนมากับ น่าจบประมาณนี้ กลับมาการ
ได้มันแล้วแต่เราจะโจทย์มาให้อาจารย์ ถ้าเราโจทย์หัวคำถามขึ้นมาให้อาจารย์อาจารย์ก็จะโจทย์ให้ได้ คำถามก็เราเตรียมมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราเตรียมคำถามมาก็ถามอาจารย์ได้เลย
นอนกินงูเป็น นอนกินเป็นงูไหมครับ เราเคยนอนกินหรือยังล่ะแล้วเราเป็นงูแล้วไหมถ้ายังมานั่งพิมพ์อยู่แสดงว่าไม่ใช่งูแสดงว่ามีขา
ถูกไหมครับ อาจจะให้ก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วงานวัดมีหน้าที่ยังไงใน ก็อาจจะเป็นเรื่อง
ไปเจออาจารย์ที่เดอะมอลล์บางแคมายินดีด้วยนะครับ
เพราะถ้าอาจารย์พูดในมุมที่มันดูแล
เซ็นทรัลปิ่นเกล้ายังไม่มีนะอย่าเพิ่งถามเลย
เป็นไรนะ
ผมแนะนำว่าถ้าจะขอว่าอาจารย์ไปที่ไหนบ้างนะครับก็ ผมแนะนำว่า
ประโยชน์
ให้รอดูใน Facebook นะฮะ
ก็เป็นคำถาม วิทยาศาสตร์
ลองจับดูได้
ตอนนี้มันดูจะห่าง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
เรื่อง นะครับ
พี่มีหลายอันเลย
ที่อยากจะขออนุญาตถาม
อาจารย์มีเป็นถุงเลย
เราอะเชื่อเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี้เราก็เลยทำบุญ และแอบหวังผล นี่ ครับ คำถามว่าทำ
เมื่อกี้ผมไปถามเจ้าหน้าที่มาแล้วนะว่ามาที่มิวเซียมสยาม ถ้าอย่างเงี้ยตอนเนี้ยที่มิวเซียมสยามเนี่ยเขาจัดนิทรรศการนะก็สามารถเข้าฟรีเดินชมฟรีขึ้นไปเดินเมื่อกี้ที่พาเดินดูเนี่ยไปฟรีนะครับผม แล้วก็แต่ถ้าเป็นนอกเทศกาลเป็นวันธรรมดาเป็นวันทั่วๆไปนะครับที่เขาไม่ได้จัดนิทรรศการนะ ก็คนผู้สูงวัยนะครับผู้สูงวัยก็น่าก็เข้าฟรีนะครับส่วน บุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศ100 บาทนะครับต่อคนนะฮะถูกมากๆนะข้างบนแบบสวยมากอะเอาจริงๆทุกคน
นี้เราก็คือเราในฐานะที่เป็นคนเขาเนี่ย
แอดมินขอถามหน่อยที่อาจารย์อัดรายการเจอคุณรัศมีแข
คนไทยก็จะมี
รัศมีแขรายการอะไรคะรอดู รายการพี่หนุ่มแหม่มจ้าแต่ว่าไม่ได้อัดรายการกับพี่รัศมีแขนะ รายการนั้นน่ะเป็นรายการของพี่หนุ่มแหม่มมันชื่อรายการอะไรวะรายการกับของพี่หนุ่มแหม่มนี่รายการอะไรนะ
กาแฟพี่อยู่ไหนวะ
กาแฟพี่เหรอ
ที่รถเหรอ
อยู่ที่รถพี่
เอาแจก
นี่ครับอยู่ในกระเป๋าพี่หมี โอเคกลับมาที่
โต๊ะหมูแม่
พี่รายการโต๊ะหนุ่มแหม่มนะครับรายการโต๊ะหนุ่มแหม่มนะ โอ้มีคนตอบให้ด้วยขอบคุณครับ ฟังจากเสียง <laughs> แหลมน่าจะร้องเพลงพอโอ้ย ผมนี่ร้องเสียงเหมือนควายออกลูกนะฮะ โอ้ยโอ้ย
มี FC มาขอลายเซ็นอาจารย์
อะไร อ๋อเดี๋ยวรอเนาะเดี๋ยวรออาจารย์คุยธุระเสร็จแล้วไอ้นี่นะครับ รอก่อน คุยธุระอยู่ อ๋อเอาเลย
จะเรียกไม่ใช่
อ๋ออาจารย์เรียก ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เอามีคนขำ อาจารย์ไปสองรอบแล้วครับขอดูหน้าแอดมินหน่อยนี่แอดมินปัดนะครับ แอดมินปัดนี่สุดหล่อของเราช่างกล้องนี่ น้องเอ็มนะครับช่างกล้องมืออาชีพของเรานะฮะ อยากดูหน้าแอดมินนั่นไงแอดมินสองคนแล้ว พรุ่งนี้ชลบุรีกี่โมงพรุ่งนี้ชลบุรีกี่โมง10ไม่9ก็10เฮ้ย นับ ก่อนน่าจะประมาณ10โมงนะครับ9โมงถึง10โมงนะ นี่น้องเอ็ม สุดหล่อของเรา อาจารย์เสื้อแท้หรือเปล่าเสื้อแท้ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แอดมินแอดมินอะไรล่ะ เราอยู่กันที่มิวเซียมสยามแล้วทุกคนมิวเซียมสยามมาได้โดยการที่ลงจากรถ MRT รถไฟฟ้า MRT นะครับสนามชัยนะแล้วก็ตอนเนี้ยเขามีเทศกาล Night at the Museum นะครับชื่อเหมือนหนังอะแหละ Night at the Museum ตอนนี้เนี่ยเขามี อะไรวะ เขามีงานนิทรรศการ Night at the Museum เนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาร่วมงานได้ฟรีด้านล่างเนี่ยก็จะมีงานวัดนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูงานวัดนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยด้านในตึกเนี่ยก็จะมี อะไรอ่ะมันจะมีพิพิธภัณฑ์เนี่ยตอนนี้เราเข้าฟรีแต่ถ้าเป็นวันอื่นที่ไม่ใช่นิทรรศการ Night at the Museum เนี่ย ก็เขาจะคิดค่าตั๋วเนี่ยคนละ100นะครับแต่ถ้าเป็นผู้สูงวัยนะครับผู้สูงวัยเนี่ยก็น่าจะ60ขึ้นเนาะ ก็ เข้าฟรีนะครับผู้สูงวัยนะเข้าฟรีนะครับ
พรุ่งนี้10 โมงถึงเที่ยงนะ
พรุ่งนี้10โมงถึงเที่ยงเจอกันนะครับที่
เทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์ชลบุรี
ไหน เทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะฮะ ที่ไปมาเมื่อวีที่แล้วนั่นแหละ
ไปรอบ
รอบนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แอดมินก็มีคนไหนครับที่มาปั่นอาจารย์อะไรอ่ะ ใจเย็นๆค่อยๆพิมพ์ วันธรรมดาไม่ได้เข้าฟรีนะถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศ100 บาทนะครับต่อ1ตัว อาจารย์หลายรอบอาจารย์เหนื่อยไหมอาจารย์เหนื่อยนะแต่ว่าอาจารย์ก็สู้นะครับแอดหมีครับคนไหนครับพี่หมีไม่อยู่นะครับเดี๋ยวพี่หมีมาเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูแผ่นกล้องไป น้องอาจารย์มาไหม พี่น้ำตาน่าจะมานะเฮ้ยน่าจะไม่มามั้งไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่ามา
เพราะเขาก็เหนื่อยเขาก็ต้องไปพักผ่อนพรุ่งนี้วันจันทร์ด้วยต้องทำงาน นะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจให้อาจารย์นะ อาจารย์เหนื่อยไหมอาจารย์เหนื่อยนะครับ
มีเวลากินอยู่
ครับ
เอาขึ้นมานั่งกินวันนี้ก็ได้เอาขึ้นมานั่ง
นั่งเลย ใช่ไหม
แล้วกระเป๋าลงมาพื้นเลยมานั่งกินข้าวกันเฮ้ยนี่ยาดมไทยนะ
จะดมอาจารย์ใหญ่ขนาดนี้
This is a O
อย่าดมนะ เอามาให้อาจารย์
นี่ ไม่ใช่ยาดมยาดม
โอ้ยาดมยาดมยาดม
อ๋อข้างในมีข้างในมี
ใคร ใครให้มาวะเมื่อกี้อาจารย์ไม่เห็นเขาอ่ะใครอ่ะ อ๋อเราเหรอ มากเลย
มีพี่คนนี้เอายาดมมาให้
อ๋อ จัดงานนี้เหรออ๋อ
อ๋อ
แล้วคนเชิญอาจารย์เหรอ
นี่พี่เขาเป็นคนที่เป็นเจ้าของเป็นคนติดต่อให้อาจารย์มานะครับที่นี่นะฮะ
ต่อเหรอ
ที่มิวเซียมสยามนะทุกคน
เราไม่ได้จ้างอาจารย์เราไม่ได้เชิญอาจารย์มาทีนึงจะจ้างอาจารย์แล้วนะ โอ้เรา
เอ้านี่พี่หมี
เรามากัน
นึกว่าพี่ไม่มา หาที่จอดยากใช่ป่ะ
เอา หายากนะ
ตายเนี่ย
ที่จอดนะครับอันนี้แฟนมีตเหรอครับไม่ใช่แฟนมีตนะเดี๋ยวอาจารย์มีบรรยายตอนทุ่มหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวแอดมินก็จะกินข้าวเย็นกันนะครับ ส่วนผมเดี๋ยวผมว่าจะพาทุกคนไปเดินดูรอบๆสัก10 นาที
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์เหนื่อยแล้วมันเป็นงานดึกด้วยก็เลยถามอาจารย์ก่อนว่าไหวไหมอาจารย์
เมื่อกี้
เดี๋ยวกินก่อนเลยครับผม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินชมงานอยากไปไหมอ่ะหรือไม่อยากไป พี่โทไม่ได้มานะครับพี่โทฝากขนมมาแจกทุกคนด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเลยมีขนมกินกันนะฮะ
แต่ก็มีประโยชน์
เดี๋ยวผมขออนุญาต
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีพ่อแม่ลูก
ไม่เปรี้ยวต้องเอา
เที่ยว
เดี๋ยวเวลาเริ่มก็คงจะมีคนได้ยินก็คงจะเข้ามาฟังอยู่แล้ว เดินผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวคงจะเข้ามา
กินข้าวกันเลย นี่แอดมินเลิฟอันนี้
เอาถึงที่
แอดมินน้องบิ๊กนะครับน้องบิ๊กนะแล้วก็นี่พี่หมีของเรานะครับ
มาแก่ พวกนี้มาตาม
คนที่ ช่วยอาจารย์ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะฮะ
ไปถ่ายรูปก่อนว่าจะได้จบ
พี่หมีของเรานะฮะ
แต่ก็เห็นมีคนติดต่อมาทางเพจนะคะว่าจะมา
อ๋อ
ทุกคนรอแป๊บ
มีหลายคนอยู่แหละคิดว่าน่าจะมาอยู่เพราะหลายคนน่าจะรู้จากปากทางเข้าแล้ว มารอ กินเลยกินเลย รีบกินรีบกิน
ตอนนี้
เหลืออีก10 นาที1 ทุ่ม
แล้ว
จะทันเหรอเนี่ย ไม่ทัน
เด็กๆได้เดี๋ยวนะน้องใหม่ บอกพี่จ๊ะพี่นันคิวหน่อย มาบอกมานี่
อาจารย์ครับ มีน้องคนหนึ่งได้ไลฟ์อาจารย์อยากได้พวงอะไรเนี่ยจัดเต็มมาเลย
เขา ออกไม่ได้หรอก
อันนี้มันเล็กไปอ่ะอาจารย์
บูชา
ใหญ่เท่าหน้า ใหญ่เท่าหน้าพี่หมีแล้ว
บูชา ระวังได้แบบนี้ครับอาจารย์
วางปากกระตู
แต่มันก็สวยดีนะครับอาจารย์
เออดีมันเหมาะกับไทยดีครับเข้ากับพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ที่ไปเดินดูมาไง นี่ต้องเอากระโถนอาจารย์ไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ย
ได้ครับ
กำลังเป็นกระแสนะ
อืม
เอากระโถนไปวางในพิพิธภัณฑ์ว่าเขายังมีศาลภูมิมันก็มีกระโถนบ้างเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้มีหมดเลยทั้งศาลพระภูมิทั้งเสาทั้งต้นกล้วย
ไปรูปนะคะ
นี่ขนาด ดัง ดังนี่5 งวดติดแล้วกระโถนเนี่ย
อุ๊ย
หนึ่งสอง
ได้นะคะ
หนึ่งสองได้ครับหนึ่ง
1 ทุ่มนะอาจารย์มีบรรยาย1 ทุ่มนะทุกคน1 ทุ่มนะฮะ
ถ้ามีกระโถนนี่จะเจ๋งกว่านี้เยอะเลย
มาทีเดียวเลยมาทีมงาน
เดี๋ยว
ทีมงานทีเดียว
นี่ก็เดี๋ยวของอาจารย์ให้ไปเจอ
ถือได้เลยถือได้เลย
หนึ่งสอง
คนนี้ก็ FC นะคะ ข้างในนะคะ
วันนี้หนาวแล้วแอดหนาวไหม ก็อากาศเย็นๆนะฮะอากาศเย็นๆนะ เอาอย่าเพิ่งให้ผมไป มาลัยกระโถนนะฮะนี่มาลัยกระโถน เดี๋ยวค่อยพาไปดูบรรยากาศข้างนอกไปกินข้าวกันดีกว่า